สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ Omaga nawin นะครับผม วันนี้ก็เป็นการทดสอบ stream กันอีกแล้วนะครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไง คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ก็ขอสวัสดี เพื่อนๆชาว Twitch นะครับแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube ที่ดู live stream สดย้อนหลังด้วยกันนะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้นิดนึง โอเค เข้าไปกันเลยดีกว่า <laughs> สักครู่นะครับสักครู่ โอเคขอเช็ค ระบบแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับการ follow นะครับ คุณโปล่า มาครับ <laughs> ชื่อโคตรโดน โอเคโอเค สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ติดตามกันไปด้วยกันนานๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอ เซตอะไรนิดนึงนะครับ ถ้า เพลงมันดังไปหรืออะไรมันดังไปหรือเบาไปก็ ช่วยบอกนิดนึงนะครับผมจะเป็นพระคุณมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันครับผม ยาวไปยาวไป อันนี้ ลองไปรีเผื่อฟุกได้วะ <laughs> ยังมีความโลภอยู่ ซอสพอสไม่เอา ได้คีดาเมจอะ damage ไม่เอา42 50มาหน่อยเฮ้ย รีขึ้นไม่ใช่รีลง รีขึ้นอย่างนี้ โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย ว่าตังค์หมดก่อนซะละมั้ง <laughs> โอ้โห 49 แวะมาให้ช้ำใจ อีก3ทีถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาละ โอเค ก็ตามนั้น อ่ะ จัดไป ไม่ได้ก็ไม่เอา เดี๋ยวเราจะลืมความสวยงามไม่ได้ เน้นสวยงามนะ ไม่เน้นใช้งาน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองกัน
That ability is not yet recharged.
เนเฟเลม ลุย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วทดลองไปด้วยก็แจ้งนะครับ แนวทาง
Wait to use that ability. Not enough spirit.
ของช่องนี้นะครับผม ก็คือ ผมจะไลฟ์สดนะครับ บน Twitch นะครับผม
It is not ready yet.
ก็เพื่อนๆก็สามารถมา
I don't have enough spirit.
รับชมสดๆกันได้นะครับ ประมาณช่วง 2 ทุ่มนะครับของทุกวัน ถ้าผมไม่ติดอะไรนะก็จะมาไลฟ์ แต่ถ้าผมติดงานติดอะไรเงี้ยก็จะ โพสต์บอกใน Facebook ส่วนตัวนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วน Facebook เนี่ย ส่วน YouTube เนี่ยผมจะ ลงเป็นคลิปไฮไลท์นะครับผมคลิปไฮไลท์ของการ stream นี่แหละ แล้วก็พวกเทคนิคพวก เคล็ดลับอะไรพวกเนี้ย ก็จะไปโพสต์ไว้ใน YouTube YouTube
That ability is not yet recharged. Not enough spirit.
เล่นไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> งง ครับก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางของช่องใหม่อันนี้นะของผม ก็เป็นผมคนเดิมนี่ครับนาวินแต่ว่า ช่องเก่าเนี่ยของผมแม่งโดนแฮ็ก แล้วมันโดนลบช่องไปเลยนะครับผม
I must wait to use that ability. Beneath the endless tide. It is not ready yet.
ไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันใหม่
I need spirit. That ability is not yet recharged. I must wait. My strength fails.
เจ็บนะเฮ้ย ระเบิด ระเบิดระเบิด มา
That ability is not yet recharged.
สำหรับใครที่จะ มาร่วม ลุ้นมาร่วมเชียร์ก็ มาดูที่ทวิตนะครับจะสะดวกกว่าหรือถ้าใครจะมาเล่นด้วยกันเนี่ย สำหรับผู้ที่เล่นอยู่ที่ PC นะครับเซิร์ฟ NA ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ
That ability is not yet recharged.
เชิญได้เลยนะครับผม
I must wait to use that ability. It is not ready yet.
แมปนี้โคตรเกลียดเลยแมปมันใหญ่นะแต่มอนแม่งหลงเหลงเหลือเกิน
That ability is not yet recharged.
It is not ready yet. I must wait to use that ability. You are defeated. It is not ready yet. I must wait to use that ability.
ทดสอบกันไปนะครับผม
That ability is not yet recharged. The gods strike through me.
ผมเมื่อวานมาทำ
I must wait to use that ability.
ไอ้ puzzling แม่งหา คือวิ่งหาของขาวแม่งลุ้นยิ่งกว่าของแรอีก สุดจริงว่ะ
It is not ready yet.
ไดโบเป็นเกมตลกนะครับ อะไรที่เราอยากได้แม่งจะไม่ได้ อะไรที่เราไม่อยากได้แม่งจะได้
Ability is not yet recharged.
เกมแห่งโชคครับผม
Of Yitan!
ไปทางไหนต่อวะเนี่ย โอเค ข้างบน
I must wait to use that ability. That ability is not yet recharged. You are defeated.
คือหนี YouTube มาเพราะเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยแหละครับ ลิขสิทธิ์เพราะผมเป็นคนชอบเสียงเพลงนะ <laughs> โดนลิขสิทธิ์เพลง รัวๆ
I must wait to use that ability.
ไม่นึกว่ามาทวิตแม่งยังมาลิขสิทธิ์เพลงอีก โอ้โห
That ability is not yet recharged.
แต่ลิขสิทธิ์เพลงของทวิตคือ คลิปจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นคลิป นี้ก็อาจจะ
It is not ready yet.
ไม่มีเสียงก็ได้นะ ใครจะรู้
I must wait to use that ability.
โอเคกลับเมืองกัน
Your skill has grown.
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับแนวทาง ของ ผมนะครับต่อไปในการทำช่อง การ live stream เนี่ยก็คือ live stream สดบน Twitch TV นะครับผม ส่วนคลิปไฮไลท์ เทคนิคอะไรการเล่นอะไรพวกนี้ก็จะไปอยู่ใน YouTube นะครับ ไว้ดูย้อนหลัง ครับผม โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมแล้วเจอกันคืนนี้ 2 ทุ่ม เหมือนเดิมครับผม